สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว Socialcam ไม่ต้องแปลกใจเห็นหมวกคริสต์มาสเลยคริสต์มาสแล้วไม่เป็นไรเรา Happy New Year กันนะวันนี้เพื่อนๆก็มาอยู่กันที่คอนโดของเวตานะคะก็จะเล่นทำปาร์ตี้ปิ้งย่างกันอันนี้มีต้นคริสต์มาสด้วย เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าวันนี้ทำอะไรกันบ้างนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นพิเศษหน่อย คือจะมีไฟ คือจะเด่นกว่าเพื่อน มีไฟ ตรงที่อกที่อกเธอสองพันสิบสามเปิดที่สองพันสิบสามมี prop ไง prop พร้อมไง นี่นี่ดูดูโอ้โห
เป็นธนาคาร
แล้ววันนี้นะคะก็ เดี๋ยวดูรอบๆ
เป็นเกมเศรษฐีพลูโต
ควายเอ้ย ไม่ใช่กล้องหน้ากู
ถูกแล้ว
ก็ เพื่อนๆรู้จักเกมเศรษฐีนะคะ แต่ว่าเกมเศรษฐียุคสมัยนี้มันเปลี่ยนเป็นเกมเศรษฐีข้ามมิติ
ดาวเคราะห์
ซึ่งกูเนี่ย ใกล้จะล้มละลายแล้ว เงินกูเหลืออยู่เท่านี้ เงินมันเหลือเท่านี้
นี่ค่ะ ธนาคาร
และเงินเหลือเท่านี้
มีโฉนดด้วย
แล้ววันนี้นะคะ เป็นธนาคารไม่ต้องทำอะไรมาก เฝ้าคอยแจกแจกแจกโฉนด แล้วก็จ่ายตังค์เพื่อน แล้วก็แดกตังค์กูไปเยอะละ ตอนนี้ก็เหลืออยู่แค่เจ็ดหมื่นซึ่งซึ่งจะล้มละลายก็ไม่รู้เมื่อไหร่ แล้วก็โฉนดก็เหลือเท่านี้ขายแดกหมดแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวติดตามกันต่อไป
Happy New Year แบบว่า
ว่า ใครจะล้มละลายนะคะ Happy New Year ก่อน Happy New Year สองพันสิบสาม
บ๊ายบา
นะคะ
ย
Happy New Year ค่ะ Happy